สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินคันไซนะคะ
ค่ะ
ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
เรากำลังจะเดินทางจากสนามบินคันไซไปที่ประเทศจีน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกสำหรับ เอ่อ เจ๊หวีนะคะแล้วก็อ้อนะคะ
เจ๊หวีหนีเที่ยว
ไปครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ก็ดูกันว่าจะรอดไหมทริปนี้ เพราะว่าพูดภาษาจีนกันไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่ามันต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่จีนก่อนแล้วเราค่อยบินจากจีนกลับไปไทยนะคะ เราก็เลยจะแวะเที่ยวกันมีเวลาทั้งหมด สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าภายใน สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยเราจะใช้เวลาทำอะไรกันไปบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงสนามบินผู่ตงกันแล้วนะคะ
ค่ะ ก็เพิ่งลงเครื่องมาเมื่อกี้เองนะคะ จากญี่ปุ่นคันไซมาถึงสนามบินที่จีนเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ ก็ไม่ไกลกันมากนะคะ อากาศก็ใกล้เคียงกับญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เอ่อ สิบแปด สิบเก้า องศานะคะ ไม่หนาวมาก เดี๋ยวเราจะไปรับกระเป๋ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะรับกระเป๋าเสร็จก็ออกไปนั่งรถไฟเข้าเมืองกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ตามมาเลย
ช่องที่เป็น เอ่อ ตม.นะคะ ตรวจคนเข้าเมือง ถึงเราจะเปลี่ยนเครื่องแต่เราก็ต้องกรอกใบขาเข้าอันนี้นะคะ อันนี้แอร์จะแจกบนเครื่องบินนะคะ ให้เรากรอก เดี๋ยวเราก็จะมากรอกกัน พาสปอร์ตเนี่ย
Please take your passport.
กรุณากดสี่นิ้วมือซ้าย
ไหน
กรุณากดมือขวาสี่นิ้ว กรุณากดนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง
พอเราสแกนพาสปอร์ตเสร็จแล้วก็จะได้ใบนี้มานะคะ นี่เดี๋ยวเราจะไปยื่นกับตม.ค่ะ ผ่านตม.มาได้แล้ว และลงมารับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟ เอ่อ เมโทรเข้าเมืองกันนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นรถไฟมาแล้วนะคะ ด้วยความทุลักทุเล กว่าจะเข้ามาได้ต้องสแกน เอ่อ ใน Alipay ให้ผ่านก่อนนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยเข้ามาได้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถเข้าตัวเมืองไปที่ อีสต์หนานจิงนะคะ สถานีที่เราจองโรงแรมไว้ค่ะ นั่งรถประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีค่ะ และเราก็ออกมาจากสถานีรถไฟได้แล้วนะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะ ถือกระเป๋าใบใหญ่เนี่ยนะคะ มาสองใบ แล้วก็ใบเล็กอีกหนึ่งใบ แล้วก็ลิฟต์ก็ ไม่มีนะคะ
แค่สองชั้น
เออ หรือว่ามีแต่หาไม่เจอก็ไม่รู้ ก็ขึ้นมา ถึงชั้นบนได้ ตรงนี้จะเป็นเดอะบันนะคะ ที่เรา จองที่พักไว้ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่พักของเรากันค่ะ
แล้วเราก็เข้าห้องมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดกันแล้วก็ไปเดินที่ถนนนะคะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ กำลังจะออกไปเดิน ท่องราตรีกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องไปหาอะไรกินก่อน เพราะตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้ว เราหลงประมาณสองชั่วโมงนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ยังมีเวลาเที่ยวอยู่ก็รีบเดินเที่ยวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราข้ามถนนไปก็จะเป็นถนนหนานจิงที่เป็น streetช้อปปิ้งเยอะๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราข้ามถนนไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในถนนหนานจิงโรดแล้วนะคะ ที่เป็นถนนย่านช้อปปิ้งที่ยาวที่สุดในเซี่ยงไฮ้ค่ะ ก็จะเป็นถนนที่มีของช้อปปิ้งขายแล้วก็ของกินนะคะ ยาวประมาณเกือบสองกิโลค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเส้นนี้แล้วก็หาอะไรกินกัน เราก็เดินมาถึงย่านเดอะบันแล้วค่ะ ที่เป็นเมืองเก่าสไตล์ยุโรปของเซี่ยงไฮ้นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินชมเมืองกันค่ะ แล้วก็ เอ่อเดินชมแสงสี ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินอะไรนะคะ กำลังจะเดินไปเพราะว่าถนนมันยาวมาก แล้วก็คนเยอะ แล้วตอนนี้ก็ฝนเริ่มปล่อยๆแล้ว เดี๋ยวเราจะรีบเดินนะคะ เพราะว่าไม่เอ่อหนาวแล้วค่ะ หิวด้วย ไปกันเลย
You get everybody staring for days. All they see is just a young, pretty face. But I'm trying to get to know you much better. Don't matter how much time it would take. But there's something you're trying to hide. There's something you're keeping inside, inside. But I'm trying to get to know you much better. Don't matter how much time it would take. I just can't give up.
และเราก็ได้อาหารกันมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ปู แล้วก็อันนี้หม่าล่า อ่าเราจะไปหาที่นั่งทานกันนะคะ ดูที่ใส่หม่าล่านะ เราก็ได้ซาลาเปา เสี่ยวหลงเปาค่ะ อันนี้ต้องใช้หลอดดูดนะคะ เมื่อกี้เห็นคนเขากินกันก็เลย ลอง ไปซื้อมากินดู นี่ ร้อนๆค่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะคะว่าอร่อยไหม ร้อน ร้อน เราทานอาหารเสร็จแล้วค่ะ ก็เดินต่อมาจนถึง หอไข่มุกนะคะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นวิวหอไข่มุก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเซี่ยงไฮ้ค่ะ เป็นตึกที่เป็นส่งสัญญาณโทรทัศน์นะคะ ตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟสวยงามค่ะ แต่ว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ จะมีฝนก็เลยจะ อึมครึมนิดนึง เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆกัน ตรงฝั่งแม่น้ำนะคะ เราก็มาถึงริมแม่น้ำนะคะ แล้วแต่ว่าดูสิคะ ตึกหอไข่มุกที่เราอยากจะดู วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยเห็นแค่ ตรงโคนตึกแล้วก็เขาปิดไฟแล้วค่ะ สี่ทุ่มที่นี่จะปิดไฟหมดนะคะ ก็จะไม่เห็นแสงสีแล้ว แต่เมื่อกี้เราถ่ายไว้ได้ทัน เพราะว่าช่วงที่ข้ามถนนพอดีเขาปิดไฟกันพอดีนะคะ นี่ค่ะ มีคนมาแอบถ่ายรูปด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ เป็นดารา อ่ะเนี่ยก็ก็จะเห็นแค่นี้นะคะ แล้วก็มีเรือที่เขาพาทัวร์ชมแม่น้ำ แล้วก็วิวรอบๆ ซึ่งตอนแรกเราจองไว้ แต่ว่าสภาพอากาศไม่ดีเราก็เลย cancel ไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับที่พักกันค่ะ และตอนนี้เราก็ข้ามถนนกลับมาที่ฝั่งเดอะบันค่ะ ซึ่งเป็นตึกเก่าที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบยุโรปนะคะ ในเซี่ยงไฮ้ ตรงนี้จะเป็นที่ที่มีชื่อเสียงมากที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวกัน เนี่ยค่ะ ตึกก็จะเป็นทรงยุโรปหมดเลย ได้ feel เหมือนไปเที่ยวเมืองนอกนะคะ เดี๋ยวเราเดินตรงนี้เสร็จแล้ว ก็จะกลับที่พักไปนอนพักแล้วนะคะ แล้วเราก็แวะร้านของฝากก่อนกลับค่ะ เราก็ได้ของฝากมาแล้วนะคะ ร้านนี้ก็คือเป็นร้านลูกอมและปิดในตำนานค่ะ เราซื้อของเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวกลับกันแล้วนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วเราจะเข้าที่พักกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คลิปเจ๊หวีหนีเที่ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันก็ติดตามชมกันได้ที่ช่องเรานะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย